ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่เกมเมอร์ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม
โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วยละกันนะผมก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhBIGz Channel อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผมตื่นเช้ามาก็เห็นโปรโมชั่นฟีฟ่ามันออกมาอีกแล้วครับผมโอลิเวอร์คานเพิ่งออกไม่ทันเสร็จสับมาอีกแล้วครับผมโปรโมชั่นแลกเชลนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้ฟีฟ่าเนี่ยจะขยันขยันเป็นพิเศษนะครับผมในการออกโปรโมชั่นนู้นโปรโมชั่นนี้มาหลอกหลอกใช้คำว่าหลอกก็ไม่ได้นะใช้เรียกได้ว่าออกโปรโมชั่นมากินตังพวกเราดีกว่าแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ก็ผมจะมาทดลองให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าสำหรับไอโปรโมชั่นล่าสุดเนี่ยก็คือแลกเชลเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแลกเชลวันนี้จะเป็นอะไรนะครับผมมาโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บฟีฟ่าแล้วนะครับผมแล้วนี่คือโปรล่าสุดนั่นก็คือแลกเชลเป็น cash ครับผมรอบนี้จะเป็นนักเตะ under 23นะครับผมหรือว่านักเตะที่ต่ำกว่า 23 ปี มันจะสุ่มบวก 5 บวก 6 แล้วก็บวก 7 ครับผมอย่าไปเชื่อไอตัวบวก 7 สีเงินเงินนั่นนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้บวก 5 เช่นกันแล้วคลิปนี้ผมบอกก่อนนะฮะว่าผมจะอาจจะไม่ได้ตัดต่อเยอะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงใช่ป่ะแล้วอีกตอนบ่าย2เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะต้องไปงาน YouTube ต่อซึ่งเราจะมีเวลาตัดต่อไม่เยอะมากคือผมอัดเสร็จปุ๊บผมจะตัดต่อนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวอัพลง YouTube เลยแล้วกันฮะวันนี้ทุกคนจะได้มีอะไรดูตามนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่านักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีที่น่าสนใจเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะฮะก็จะมีพวกลูกากูมีแฮร์รี่เคนมีมาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมแล้วก็มีพวกไดเออร์โอเคแล้วก็เบนาดินลุกชอต่างๆนะครับผมแล้วก็เคิร์ตซูมาอะไรประมาณพวกนี้แล้วกันครับผมก็ตัว peak ๆเนี่ย under 23 เนี่ยตัว peak ๆเนี่ยจะมีไม่กี่ตัวนะผมแต่ว่าไอตัวไม่กี่ตัวนั้นน่ะราคาแม่งก็โคตรแพงนะผมยิ่งบวก 7 ยิ่งแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็กลับไปแลก cash กันเลยดีกว่าผมไปซื้อจากร้านขายของชำมาทำให้มันต้องแบบเติมโคตรนานนะผมก็ขอตัดข้ามไปเลยละกันตอนนี้เราก็ไปแลกเชลเป็น cash เลยละกันนะผมตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าไอโปรโมชั่นเนี้ยมันแลกได้ 2 ครั้งต่อ 1 ID ครั้งละ 50 บาทเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นเนี้ยต้องแลกทั้งหมด100 บาทนะครับผมจะได้2สิทธิ์ต่อ 1 ID มาแลกครั้งแรกก่อนเลยละกันแล้วก็ convert จริงๆมันแลกรวมทีเดียวเลยได้ไหมแต่เราเพื่อความปลอดภัยนะผมแลกทีละครั้งแล้วกันโอเค ค่อยๆเลือกนะฮะใจเย็นๆแล้วก็แลกอีก โอเคมันก็ให้เลือกทั้ง2ครั้งเลยเนาะโอเคครับผมน่าจะได้แล้วตอนนี้ของน่าจะเข้า ID แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเข้าเกมฟีฟ่ากันเลยดีกว่ามาครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมฟีฟ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับไอเทมกันเลยละกันเดี๋ยวเราลองดูก่อนฮะตอนนี้เรา 98/100 น่าจะรับได้2อันพอดีไหนว่าไอโปรโมชั่น season ไอนี้ไม่น่าใช่นี่ครับผมแต่มันน่าจะได้2อันสิใช่ไหมโอเคนี่ครับผมอันแรกใช่ไหมแล้วก็อันที่2อยู่ท้ายสุดทำไมมันไม่เรียงกันวะโอเคเราจะไปบ่นครับผมบ่นเยอะบ่นเยอะไม่ได้อะไรนะฮะบ่นเยอะเดี๋ยวซวยมาครับผมวันนี้การ์ดนี้ก็คือได้รับนักเตะแบบสุ่ม1คนจากนักเตะ U23 บวก5ถึงบวก7มาใบแรกชิวๆขำๆนะครับผมชิวๆขำๆไม่หัวร้อนนะฮะไม่หัวร้อนแต่กูหวังแรดฟอร์ดแฮร์รี่เคนครับผมแล้วก็ลูกากูบวก7นะฮะมาครับผม1 2 3เยียบร้อยบวก7ครับผมเฮ้ยทำไมมันให้บวก7วะปกติไอ้การ์ดบวกสุ่มบวก5ถึงบวก7เนี่ยส่วนมากเปิดยังไงยังไงมันก็ได้บวก5ครับผมแต่ว่ารอบนี้บวก7ว่ะเอ้ยทำเป็นเล่นนะครับผมอันเดรียโกเมสเอ้ยไอตัวนี้เก่งครับผมไอตัวนี้ผมเคยได้ยินแต่ว่าไม่ได้ติดตามชีวิตประจำวันมันเท่าไหร่นะฮะแต่เวลาวาเลนเซียลงแข่งเนี่ยผมจำได้อยู่เคยได้ยินชื่อมันนะฮะโอเคเอาเป็นว่าร้ายกาจครับผมมาแต่อีกใบเนี้ยโอเคแล้วแหละแต่อีกใบขอ peak กว่านี้ได้ไหมอะขอ peak กว่านี้นะผมแรดฟอร์ดแฮร์รี่เคนเบลาลินก็ได้นะครับผมมาครับผม1 2 3
Kidding.
ไป โอ้โห โอ้โหเชี่ยเมยอะไรเนี่ยจิเมเนสครับผมจิเมเนสมันอ่านว่าอะไรวะจิมเนสป่ะโอ้โหไอ้จิมป่องไอ้บ้าเอ้ยจิมเนสนะครับผมโอเคแต่ก็ถือว่าโอเคแหละคือตัวแรกมันแพงเพราะมันเป็น EC ด้วยนะฮะก็ถามว่าคุ้มหรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้คิดว่าโปรโมชั่นเนี้ยมันแค่หลอกล่อให้เรามาเติมเงินแล้วไอ้การ์ดที่เราได้2ใบเนี่ยมันก็แค่ของแถมในการเติม cash เฉยๆนะฮะคือถ้าใครจะเติม cash เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันได้มาฟรีๆอยู่แล้วอยากให้ทุกคนอย่าไปหวังอะไรมากคิดซะว่าเป็นแค่ของแถมแล้วเราจะไม่เจ็บเราจะไม่หัวร้อนนะฮะในคนที่รู้สึกว่าถูกหลอกให้มาเติมเกมอย่างผมเนี่ยถามว่าคุ้มไหมผมว่าผมหวังอะไรมากกว่า 100M นะฮะก็ถามผมว่าผมรู้สึกคุ้มไหมผมรู้สึกไม่คุ้มครับผมแต่ว่ามันจะคุ้มก็ต่อเมื่อคุณจะเติม cash เข้าเกมอยู่แล้วแล้วไอ้พวกนี้มันก็เป็นแค่ของแถมที่ได้มาฟรีๆนะฮะโอเคไงก็ตามที่บอกครับผมขอให้ทุกคนโชคดีฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe ด้วยละกันนะครับผมถ้าชอบสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ Peace ไปแล้วบ๊ายบาย